อ๋อนิ้วนางกับนิ้วกลางอ๋ออันนี้เมื่อกี้มันนิ้วโป้งเอออย่างนี้อ่ะ อย่างนี้นะ อย่างนี้เหรอ หมายถึงเอามาชิดกัน หรือว่าเอามาแบบนี้เหรอ แบบนี้ แบบไหน <laughs> โน่ใช่เลย <laughs> โน่ใช่เลยแบบไหน แบบนี้ แบบนี้นี่แบบนี้ เดี๋ยวเก็บแป๊บนึง หุบลงหุบลงเหรอแบบอ๋อหมายถึงให้อ๋อหมายถึงหุบ นิ้วกลางนิ้วนางหุบ ทำไมอ๋อ เดี๋ยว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  พี่เหลียว พี่เมล พี่เหลียวพี่เหลียวมา ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้คัดเมื่อกี้คัดคัด คัด คัดคัดไม่ไม่ คัดคัดไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัดตัดตัดทิ้งเมื่อกี้ตัดทิ้ง ต่อไป